ชาวพุทธเรา <coughs> แล้วก็ต่างคนต่างเสาะแสวงหาคุณงามความดีเข้าสู่ใจ <coughs> สิ่งอาศัยของเราที่เป็นหลักในชีวิต ความเป็นอยู่ นี้ก็มีทาง <coughs> การอยู่การกินการใช้การสอยสำหรับร่างกาย ไม่ให้บกพร่องขาดเขินจนเกิดความทุกข์ความ ทรมานแก่ตนจนเกินไป <coughs> นี่เรียกว่าที่พึ่งที่อาศัยของร่างกายเราเวลามีชีวิตอยู่เราก็เสาะแสวงหา นี่เรียกว่าเรือนนอกคือเรือนกาย อาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องบำรุงรักษา แล้วอีกอันสำคัญก็คือเรือนใจ <coughs> ขอให้พี่น้องยึดธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ในภายในจิตใจโดยสม่ำเสมอ เราทำหน้าที่การงานอะไรอยู่ก็ตาม เราก็คิด ทางด้านจิตใจเราเพื่อเสาะแสวงหาธรรมซึ่งเป็นที่พึ่งแก่ใจได้ตลอดไป เช่นระลึกถึงพุทโธ <coughs> คำว่าพุทโธนี้คือศาสดาองค์เอก ธัมโมได้แก่พระธรรมอันเลิศเลอ พระสงฆ์ได้แก่ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าและเป็นสรณะที่สามของพวกเรา เราขอให้มีพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์ อยู่ภายในจิตใจทุกเวลายิ่งดี นี่คือเราสร้างเรือนใจ เราสร้างที่พึ่ง <coughs> ของใจ ที่จะต้องก้าวเดินไปตามภพชาติต่างๆด้วยอำนาจแห่งความดีความชั่วของตน คือถ้ามีความชั่วซึ่งเราสร้างไว้ในความเป็นมนุษย์นี้มากน้อยเพียงไร ความชั่วนั้นจะตามราวีจิตใจในภพต่างๆให้เกิดเป็นความทุกข์ร้อนขึ้นมาในภพนั้นๆไปเกิดสถานที่ใดก็เป็นสถานที่เป็นฟืนเป็นไฟ มีแต่ความทุกข์ร้อนเผาไหม้ตลอดเวลานี่เพราะอำนาจแห่งบาปที่ติดตามไปกับใจซึ่งเป็นของไม่ตาย คือใจเป็นของไม่เคยตายไม่เคยชิบหายจากแต่ไหนแต่ไรมา <coughs> บุญบาปก็ต้องอาศัยติดไปกับใจเมื่อเราสร้างบาปไปเกิดในภพใดแดนใดก็มีแต่ ภพกำเนิด สถานที่ไม่พึงปรารถนา เกิดจากภพนี้ไปเกิดภพนั้นตายจากภพนี้ไปเกิดภพไหนก็มีตั้งแต่ภพที่เกิดความทุกข์ความทรมานเพราะบาปกรรมตามแผดเผา เหมือนเขาย้ายนักโทษจากเรือนจำนี้ไปสู่เรือนจำนั้นเรือนจำนั้นนั่นแหละ ย้ายไปไหนก็คือนักโทษต้องไปรับความทุกข์ความทรมานตามกรรมของตนที่ทำไว้ จะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็คือนักโทษต้องได้รับบาปรับกรรมได้รับความทุกข์ความทรมานอยู่ใต้บังคับบัญชาเขาอยู่ตลอดเวลาหาความสุขไม่ได้เลยนี่นักโทษย้ายเรือนจำเป็นอย่างนั้น ที่จิตใจของเราถ้ามีแต่บาปแต่กรรม ไปเกิดภพใด ภูมิใดก็เหมือนกับนักโทษย้ายเรือนจำ ไปภพนี้ก็ไปพบสถานที่ ได้รับความทุกข์ความทรมาน ไปภพนั้นเกิดภพใดก็ตามมีตั้งแต่เรื่องความทุกข์ความทรมานเหมือนนักโทษย้ายเรือนจำนั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านถึงห้ามให้สร้างความชั่วช้าลามก ซึ่งเป็นภัยแก่ตัวเราโดยตรง ให้สร้างคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจนี่เรียกว่าเป็นเรือนใจโดยแท้ เป็นที่พึ่งของใจเป็นที่ฝากเป็นฝากตายโดยแท้ทั้งที่มีชีวิตอยู่ ธรรมนี้ก็หล่อเลี้ยงจิตใจบุญกุศลที่เราสร้างไว้นี้เป็นที่พึ่งของใจหล่อเลี้ยงจิตใจ ให้มีความสุขความเจริญอยู่ภายในจิตใจ เวลาย้ายจากภพนี้ไปแล้วก็ไปสู่ภพที่ดีคติที่งามเหมาะสม ได้รับความสุขความเจริญไปเรื่อยๆนี่เรียกว่าบุญตามสนองเรา บุญจึงเป็นของสำคัญมากที่เราทั้งหลายจะสั่งสมบุญด้วยการให้ทานบ้าง การรักษาศีลบ้าง การเจริญเมตตาภาวนาไหว้พระสวดมนต์ภาวนาอบรมจิตใจของตนให้ เข้าสู่ความสงบร่มเย็นบ้าง เรานี้ล้วนแล้วตั้งแต่สร้างเรือนใจ สร้างหลักฐานของใจ สร้างสมบัติทิพย์โอชารสแห่งธรรมเข้าสู่ใจ ขอให้พี่น้องทั้งหลายระลึกไว้ด้วยดีอย่าปล่อยอย่าวาง <coughs> เรือนใจนี้เป็นของจำเป็นมากในทุกภพทุกชาติต้องอาศัยบุญเป็นเรือนใจ เช่นอย่างพวกที่สร้างความดี <coughs> ไปเกิดบนสวรรค์ ชั้นใดก็ตามก็ล้วนแล้วตั้งแต่ไปเกิดเพราะอำนาจแห่งบุญของตนมีมากน้อยเหมือนกันหมด ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่หก ก็เป็นเทพบุตรเทวดาที่ไปเสวยสมบัติทิพย์ของตนที่สร้างไว้แล้วตั้งแต่มนุษย์นี้นั่นเอง ไปเสวยตามความมีมากน้อยแห่งบุญของตนเพราะฉะนั้นสวรรค์จึงมีชั้นต่างๆกัน ตามลำดับลำดาให้เหมาะสมกับสัตว์โลกที่สร้างความดีได้มากน้อยต่างกัน บุญกุศลก็จะตามสนับสนุนให้ไปสู่สถานที่เหมาะสมกับกรรมดีของตนในชั้นสวรรค์ชั้นนั้นๆแล้วจนกระทั่งถึงพรหมโลก ก็เป็นธรรมขั้นสูงเป็นความดีอันเยี่ยมเป็นลำดับอยู่ภายในจิตใจของเรา ธรรมท่านก็พาไปเกิดในสถานที่ดังกล่าวนี้เช่นพรหมโลก ถ้ามีวาสนาบารมีมากที่เราสั่งสมแต่ความดีเข้าสู่ใจเรา จากนั้นแล้วก็ถึงวิมุตติพระนิพพาน สังหารความเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์โดยสิ้นเชิงไม่มีความทุกข์ติดใจเลยตั้งแต่บัดนั้นไป ตลอดอนันตกาล นี่คือคุณค่าแห่งการสร้างเรือนใจ การสร้างที่พึ่งสร้างสรณะคือที่พึ่งที่ฝากเป็นฝากตายแก่ใจของเรา ต้องสร้างด้วยบุญด้วยกุศลศีลทานต่างๆ ขอให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้สมชื่อสมนามว่าเราเป็นชาวพุทธ วันนี้ไม่ได้พูดอะไรมากมายนักแหละ พูดตั้งแต่เรื่อง เรือนนอกคือเรือนสำหรับร่างกายที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยเครื่องใช้ต่างๆสำหรับร่างกาย ก็เป็นความจำเป็นที่เรามีชีวิตอยู่นี้และอาศัยสิ่งเหล่านั้นพอประทังชีวิตไป เมื่อชีวิตหาไม่แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็หมดคุณค่าหมดราคา ขาดสะบั้นจากความรับผิดชอบและความสุขที่ได้อาศัยเขาไปโดยสิ้นเชิง ส่วนใจของเรานี่ ก็ต้องไปตามวิถีทางเดิน ของตนคือดีบ้างชั่วบ้างจึงต้องให้สร้างเรือนใจภายใน เรือนกายภายนอกเรามีทุกคนพออยู่พอกินพออยู่พอกินพอเป็นพอไป มีที่ถิ่นฐานบ้านเรือนสมบัติเงินทองเข้าของอาหารการบริโภค เรามีพอเป็นไปทั่วหน้ากันนี่เรียกว่าที่อยู่ของกายที่อาศัยของกายหรือเรียกว่าเรือนกาย ในชีวิตที่เรามียังมีอยู่นี้ แล้วเราก็สร้างคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจของเราเพื่อเป็นเรือนใจ เมื่อเราสร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นเรือนใจตายไปแล้วสละเรือนกายนี้ออกหมดพร้อมทั้งร่างกายของเราก็หมดความหมายในขณะที่ชีวิตขาดสะบั้นลงไป ส่วนใจไม่มีป่าช้าออกจากภพนี้แล้วก็ไปเกิดภพนั้นไปเกิดภพนั้นเรื่อยๆจึงต้องได้อาศัยคุณงามความดีคือบุญกุศลดังที่เราระลึกอยู่ทุกวันนี้ว่าพุทโธพุทโธนี้แหละคือธรรมอันเลิศเลอ เข้าสู่ใจของเราธรรมนี้แหละจะพาเราไปสู่สถานที่ดีตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปถึงสวรรค์พรหมโลกนิพพาน ต้องอาศัยธรรมซึ่งเป็นเรือนใจซึ่งเป็นที่ฝากเป็นฝากตายของเราของใจดวงนี้ได้ใจดวงนี้จึงต้องสาะแสวงหาความดีอันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งต่อตนเองอย่าได้พากันประมาท ให้สร้างเสมอ แล้วเราก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเป็นลำดับ